ความเครียดมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคน ทุกที่ ทุกเวลา อย่าปล่อยให้ความเครียดมีอิทธิพลทางลบต่อชีวิตต่อเนื่องยาวนาน บางทีการค้นพบความสุขและปลดล็อกความเครียดมันก็อยู่แค่ตรงหน้าของเราเอง
ผมว่ามันเป็นที่ที่ ที่ทำให้ใจคุณยิ้มได้อะ คือมันก็ตรงกับชื่อเลยครับว่า ที่ที่คุณมาเรียนรู้ ที่จะ เติมพลังชีวิตให้ใจคุณยิ้มได้อีกครั้งหนึ่งครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ขยะที่หล่นทั่วไร่เนี่ยเป็นเงินของเราทางนั้น เราก็มาเอามาทำปุ๋ย
Audio Jungle.
เอามาทำปุ๋ยแล้วก็เรามาหมักทำปุ๋ย แล้วก็เราก็ได้เป็นกระตังเป็นเงินมามีผสมแกบเผาเราหมักต้องหมักให้ใบไม้ผุก่อนหมักให้ผุแล้วเราก็จะเอามีเครื่องผสม มีขี้งัวแล้วเราก็หมักไว้
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ซุ้มฟาร์มสุขนะคะ ทางไร่ก็ปลูกผักปลอดสารพิษ เน้นอาหารเป็นยาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีผัก watercress ผักบุ้ง กวางตุ้ง ผักกาดขาว แล้วก็สะระแหน่ watercress นี่สรรพคุณของเขาก็คือ จะทำให้ระบบหายใจเราดีขึ้น ขับถ่ายช่วยฟอกเลือดฟอกไตอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีไข่ไก่อารมณ์ดีให้เก็บด้วยนะคะ
Audio Jungle. Audio Jungle.
กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งของไร่ใจยิ้มนะคะ ก็คือกิจกรรมอาบป่าเพื่อค้นพบรากแก้วแห่งความสุขนะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้ร่างกายของเราเนี่ยได้ซึมซับกับธรรมชาติ รับกลิ่นไอของธรรมชาติ การอาบป่านะคะจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็สดชื่น อีกอย่างนะคะจะช่วยให้เราผ่อนคลายความเครียดนะคะ แล้วก็เสริมสร้างเกราะป้องกันนะคะ เสริมภูมิต้านทานให้กับตัวเรา และทำให้เราหลับสบายนะคะ การนั่งสมาธินะคะจะเป็นการค้นพบรากแก้ว ค้นพบต่อมสุขใจโดยใช้ประสาททั้งห้านะคะ ตาหูลิ้นกายใจนะคะ สัมผัสกับธรรมชาติ กลิ่นอายของธรรมชาติ สูดดมความเป็นธรรมชาติเข้าไปในร่างกาย จะทำให้เราสดชื่น แล้วก็จะค้นพบต่อมสุขใจได้ค่ะ
เชิญทานสลัดโล แล้วก็มีข้าวต้มทรงเครื่อง แล้วก็มีกล้วย มีมะน้ำมะพร้าวเย็นๆเสิร์ฟให้นะคะ แล้วเมื่อคืนนอนเป็นไงบ้างคะ
หลับสบายมากเลยค่ะ หลังจากที่ได้เข้ามาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ไร่ใจยิ้มนะคะ ก่อนมาเนี่ยเรามีความเครียดค่อนข้างมากเลย เลยอยากจะหาสถานที่พักผ่อน และไร่ใจยิ้มถือว่าตอบโจทย์เราได้ดีเลยแหละ และที่ไร่เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยาน พายเรือ การโหนซิปไลน์ รวมไปถึงกิจกรรมโคกหนองนาสปาร์ตัน และเดินสะพานวัดใจ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นอกเหนือจากการผ่อนคลายแล้ว ก็ยังรู้สึกได้เลยว่าเขาสอดแทรกแง่คิดบางอย่าง ให้เรากลับไปคิดทบทวนตัวเอง ผ่านกิจกรรมเหล่านี้ด้วยค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือกิจกรรมการอาบป่าและสัมผัสรากแก้วแห่งความสุข ทำให้เราได้สัมผัสและใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น จากการที่เราได้ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันทำให้เราได้แง่คิด ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข และวิธีเพิ่มความสุขให้กับตัวเราเอง ไร่ใจยิ้มทำให้เราได้มุมมองที่ต่างออกไป ได้สัมผัสถึงการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ได้เห็นถึงการแบ่งปันจากไร่สู่ชุมชน และยังได้รับความสุข ที่ให้เราได้มุมมองความคิดใหม่ ความสุข ที่ให้เราได้รู้จักวิธีจัดการกับความเครียด และความสุขนี่แหละ ที่จะทำให้เราส่งต่อให้กับคนรอบข้าง เพื่อเป็นพลังให้ใครหลายๆคน ได้เข้าใจถึงความสุขที่เราได้รับมา และเรายังได้รู้จักกับผู้คน เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองของความสุข เราอยากชวนทุกคนมาเป็น community ของความสุขนี้ด้วยกัน